ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับวันนี้มีแม่สาวทองแรกมาเปิดราคาครับ อ่า แม่นี่ก็จะเป็นลูกของ ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับมีใบมีหลอดครับ อ่าส่วน อ่าท้องเพิ่นกระท้อง เค เอฟ สามหนึ่งครับได้ห้าเดือนกว่าๆเนาะ
ครับผม
ห้าเดือนกว่าๆ ใบเกิดเพิ่นมีใบมีหลอดครับส่วนใบ ผสมใบท้องอยู่ตอนนี้เพิ่น เฮ็ดหลอดเสียครับเดี๋ยวเอาใบหลอดให้เบิ่งครับ นี่ครับเป็นใบหลอดที่เพิ่นเกิดครับ ใบเกิดครับ นี่ครับลูกสาว ซี วาย ครับเป็นลูกสาว ซี วาย นี่ครับ ส่วน ใบทองนี่ครับใบทอง อ่าเพิ่นท้องสามหนึ่ง ได้ห้าเดือนกว่าๆครับเพิ่นรับประกันท้องน้ำครับ
ตรวจท้องแล้วเรียบร้อยครับผม
ตรวจท้องแล้วเรียบร้อยครับ หลอดเสียครับหลอดเสีย
หลานหน่อยเพิ่นดึงออกเพิ่นลืมแม็กไว้
อ่า เจ้าของงัวเก่าเพิ่นมีหลานน้อยหลานน้อยเพิ่นดึงครับ น่าจะเอาไว้บ่วิดมือหลาน หลอดละเสียครับนี่ครับ ล่มครับมื้อนี้ ไปหลอดครับ นี่ครับเอามาเบิ่งรายละเอียด อ่างัวครับบัด
แดงดีครับผม
งัวกะแดงดีครับเป็นแม่สาวท้องแรก เพิ่นรับประกันท้องเปิดไว้หลายปานใดก่อนมาดิม
หกหมื่นเก้าพันบาทครับ
หกหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้อง หาเบอร์โทรจักมาแน่มาดิมเบอร์โทร
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ห้าสามสอง
ห้าสามสอง
เจ็ดแปดสามสองครับ
เจ็ดแปดสามสองครับพี่น้องเบอร์โทรเพิ่นครับ พิกัดหน้าคอกเพิ่นกะอยู่บ้านโนนสูงตำบลนาเวียงอำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญครับ อ่าพี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลก็อยากเข้ามาชมตัวจริงนะเพิ่นก็โทรเข้ามา นัดกับเพิ่นก่อนครับพี่น้อง อ่ามาต่อรองราคากับเพิ่นอยู่หน้าคอกอยู่แล้วครับผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลอยากมาชมตัวจริงครับ ท้ายสูงหลายปานใดมาติม
ใช่สูงร้อยสี่สิบเจ็ดครับผม
ท้ายสูงอยู่ร้อยสี่สิบเจ็ดครับแม่นี่ ท้ายสูงเติบครับ หัวสาว อ่าตำหนิมีวะ
อ่าบ่มีตำหนิครับผมดวงสุดหางดอกขาทกขาถอนนมจริงประกันให้ครับ
บ่มีตำหนิเนาะ
ครับ
รับประกันตำหนิครับพี่น้องสองสุดกาทกขาถอน หางดอกแล้วก็นมติงบ่มี อ่ามีแหน่แต่สี ปานเนาะมีปานซื่อๆครับพี่น้องมีปาน
ปานครับผม ปานกระดาษน้อยหนึ่งครับ
ปานอยู่
แล้วก็ข้อไล่น้อยหนึ่ง
กับข้อไหล่หน่อยนึงมีเท่านี้แหละครับ นอกนั้นก็
แดงแป๊ด
แดงจึ้งครึ่งหมดแล้วครับแดงแห้งครับแม่นี่
แดงจนสีดำ
แดงจนว่าจะดำหมดแล้วครับสีบะขามเปลือก งามครับแม่นี่ อาจุงจักรอบนะมาเดี๋ยว จุงยางให้พี่น้องคนเบิ่งจักรอบนะ เบิ่งครับถือแดดแห้งแดงแห้ง
มีบานขางเดียวครับ
บานมีอยู่ข้างเดียวครับนี่ก็ล่มแห้งครับมื้อนี้ แข้งขาก็ถือว่าใหญ่เติบครับแข้งขาแม่นี่ ความยาวความลึก เงาหางนี่สุดยอดเลย เงาหางใหญ่ดีครับ อ่าจับได้รูปได้บายได้เนาะ
ได้รูปได้ใบได้ครับเชื่องดีครับ
เชื่องดีครับพี่น้องเบิ่งครับ ถ่ายร้อยสี่สิบเจ็ด ถ่ายสูงอยู่ร้อยสี่สิบเจ็ดครับ โทรเข้ามาต่อรองราคาเอาครับพี่น้องใครสนใจ
กันห้องครับ
อยากอยากได้แม่สาวไปเลี้ยง ได้ลูกยาวๆเลยครับแม่นี่ เพิ่นรับประกันท้องให้ครับ เพิ่งถ่ายครับหางหางใหญ่แห้งครับแม่นี่ เงาหางใหญ่ อ่าผู้หางก็งามครับ แข้งขาดีเนาะ
ครับผม
กีบเรียบงามอยู่บ่มาเดียม
กีบเล็บงามครับ
งามอยู่เนาะกีบเรียบงามครับไม่มีตำหนิครับ
เล็บครับ
ถ่ายเต็มๆครับ เอาไปรุ่นเอาครับพี่น้องอีกบ่หลายเดือน
รุ่นลูก
อีกสามเดือนสี่เดือน
แมว อ่ะกีบเล็บงาม
ประมาณสามเดือนสี่เดือนนี่ครับกีบเรียบครับ
งัวหน่อยอยู่คอกครับไม่เคยออกจากคอกจักเทื่อ
กีบเรียบงามครับ เบิ่งสีเบิ่งต้นโตครับ สีนี่ได้ใจเลยครับไปมาเข้มๆ สีสะดือก็งามครับพี่น้องเบิ่งครับสีสะดือเพิ่น เนื้อตัว เตรียมตัวก็
มักเล็บมักใบจับได้ไปได้
สุดยอดครับ
โอ้ เชื่อง
ลำตัวยาวๆเลยครับ
ได้ครับ
ผู้ใดมักแบบทองก็โทรเข้ามาต่อรองเอาเท่าใดก็
หกหมื่นเก้าพันบาทครับผมต่อรองได้ครับ
หก หมื่นเก้าพันบาท หกหมื่นเก้าพันบาทต่อรองราคาได้ครับพี่น้องเบิ่งครับ เชื่องเชื่องครับ บ่แคะ
เชื่องดีครับโอเคครับจับได้ไปได้ครับ
สีเจ็บๆเลย เบิ่งครับตายืนเพิ่นงามครับ
หูความครับ
ถ้าไม่เฮ็ดเขาไว้แต่น้อยๆนี่คือสิได้การเนาะ
จัดการเลยล่ะครับงามเลยล่ะ
งามเลยล่ะครับพี่น้องเทิงสีเทิงหนาเทิงยาวเทิงลึก
งานดีครับย่นดี
แข้งขาก็ใหญ่พร้อมครับพิจารณาเบิ่งครับพี่น้องผู้ใดสนใจ มักแม่สาว ลองพิจารณาเบิ่งครับราคาก็ถือว่ากลางๆ เป็น ลูก ซี วาย ลูกสาว ซี วาย ท้อง สามหนึ่งครับ หายากครับ ราคานี้ ใบหลอดก็ มีแต่ใบเกิดครับ หลอดมีแต่ใบเกิด
ไปผสมเพิ่นเก็บบ่ดีครับผม
เพิ่นก็เก็บไว้บ่อันนี้ปานใดเพิ่นว่า
ร้านเพิ่นเด่น
เบิ่งครับ รถส่งรถหยังก็มีครับโทรเข้ามาต่อรองราคาเอาครับ ราคาก็ต่อรองได้เนาะ
ครับผมต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้หาเบอร์โทรให้พี่น้องเพิ่นอีกจักรอบแหน่
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ห้าสามสอง
ห้าสามสอง
เจ็ดแปดสามสองครับ
เจ็ดแปดสามสองครับพี่น้องเบอร์โทรเพิ่นครับ โทรเข้ามาต่อรองราคากับเพิ่นเอาครับผู้ใดมัก ต่อเอาเลยครับ เปิดไว้ให้พี่น้องต่อนะครับนี่ก็ได้
เปิดไว้ให้ต่อแล้วครับผมต่อรองได้ครับ
ต่อรองเอาครับ คอกหน้าคอกกะบ้านโนนสูงตำบลนาเวียงอำเภอเสนางคณิคม จังหวัดอำนาจเจริญครับอยู่ไกลอยู่ไกลเขามาต่อรองราคาเพิ่นอยู่หน้าคอกได้เลยครับ โทรมานัดเอาครับพี่น้อง ครับหูดีครับยงย่อดี ตะนอก
เชื่องครับผม
ตะนอกใหญ่ความเนาะแม่นี่เนาะ
ครับผม
ตะนอกใหญ่ดี เพิ่นครับ เป็นตอนซ่อนครับพี่น้องไปมีทุนมีหยังกะ พอซื้อเก็บไว้เลี้ยงอยู่ครับพัฒนาไปต่อๆไป เป็นตาใจลูกดีครับเบิ่งรูปทรงลักษณะแม่นี่ แข้งขาความยาวความลึกความหนา เงาหางได้ สีสะดืองามครับได้สุยางเลย อ่ามีแน่แต่ด่างเนาะหน่อยหนึ่ง
ครับผมมีดังกับมีปานครับผม
มีด่างก็มีปานหน่อยหนึ่งครับนี่ครับ พอพัฒนาอยู่ดอกครับซ้ำนี่ก็ได้ ลูก ออกมาน่าจะไปทางพอ น่าจะคุ้มสีดีอยู่ผมว่า สีแม่นี่เจ็บๆเลย รอไปรุ่นเอาเนาะ
ครับผม
ตัวผู้ตัวแม่ก็รุ่นเอา
ไม่เอาครับ
รุ่นผู้รุ่นแม่เอาบานครับพี่น้องว่าต้องไปรุ่นท้อง ท้องนี่เพิ่นรับประกันให้แล้ว ถ้ารุ่น เอ่อผู้แม่เอาครับ ผู้ใดหมันก็ได้ตัวแม่ผู้ใดบ่หมันก็ได้ตัวผู้ แต่ ถ้าได้เป็นลูกงัวแล้วก็หมันทั้งสองเนาะ
แม่นครับ
หมันทั้งสองครับเลี้ยงงัวก็เลี้ยงเอาลูกได้ผู้ได้แม่ก็ บ่มีปัญหาครับขอแค่ได้ลูกปีละตัว นี่ครับเอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นนำครับเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม